ระบบเวลาที่เป็นกลางวันกลางคืนเนี่ยจะมีแต่ในกามภพ ในรูปภพอรูปภพเนี่ยไม่มีกลางวันกลางคืนสว่างตลอด นะ ไม่มีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ นั้นระบบเวลาของ รูปภพและอรูปภพเนี่ย จะใช้หน่วยนับเป็นกัป กัปหนึ่งหมายถึงเนี่ยระบบโลกธาตุดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ย ก่อกำเนิดขึ้นครั้งหนึ่ง แล้วก็พังพินาศไปหนึ่งวงรอบ ซึ่งมันนานมาก นะ กว่ากาแล็กซี่ทั้งหมดเนี่ยจะพังพินาศราบเรียบไปหมดเนี่ย พระเจ้าบอกจักรวาลจะเต็มไปด้วยน้ำมืดมิดทั้งหมดเลย ตอนนี้จักรวาลมันเป็นอวกาศใช่ไหม แต่ในยุคที่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์พังพินาศหมดเนี่ย จักรวาลจะเป็นน้ำ แล้วก็จะมืดหมด นี่คือที่พระเจ้าตรัสไว้นะ แล้วท่านก็อธิบายตั้งแต่การ ก่อกำเนิดขึ้นของ ระบบ ดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยมันก่อกำเนิดขึ้นได้ยังไง นั่นคือหนึ่งวงรอบ กับหนึ่งนานมาก นะ